สวัสดีครับแนวทางดาวโจนส์สามรัฐประจำวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับ ใครที่สนใจหวยหุ้นกลางวันนะครับ ผมมีลิงก์ Facebook ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปกดติดตามไว้ผมลงให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ มาเริ่มแนวทางวันนี้กันนะครับ เริ่มกันที่รัสเซีย เด่นตัวแรกของรัสเซียครับ สี่ ตัวเจาะนะฮะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า แล้วก็สี่แปด เด่นอีกตัวคือสามครับ ตัวเจาะนะฮะ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดแล้วก็สามเก้าครับ รูดไปก่อนนะครับตัวเจาะก็แล้วแต่ชอบครับทุกหวยทุกหุ้นเลย ต่อมา อังกฤษครับ เด่นตัวแรกครับศูนย์ ตัวเจาะนะฮะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์เก้าครับ เด่นอีกตัวครับหนึ่ง ตัวเจาะนะฮะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดครับ ต่อมาเยอรมัน ในทางวันนี้นะเด่นตัวแรก หก ตัวเจาะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้าแล้วก็หกแปดครับ อีกตัวคือ เจ็ด ตัวเจาะนะฮะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้า สุดท้ายดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์เนี่ยถูกต่อเนื่องมาหกวันแล้วนะฮะลองพิจารณาดูอีกทีแนวทางที่ผมให้ไปในวันนี้ เด่นตัวแรกครับศูนย์ ตัวเจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์เก้า อีกตัวคือหนึ่งครับ ตัวเจาะหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า อ่ะลองพิจารณาดูนะครับแนวทางที่ผมให้ไป ถ้าใครเก็บสถิติกันไว้เนี่ย ตัวไหนที่เข้าต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีโอกาสหลุดได้นะครับ อันนี้ต้องพิจารณาดูกันอีกทีนึงอ่ะยังไงฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์ Facebook นะครับสำหรับหุ้นกลางวันทิ้งไว้ให้ใต้คลิปครับไปกดติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ